ตอนนี้เป็นเวลาตี 4ไม่ตื่น <laughs> อยู่หน้ามอแล้ว เหลืออีก8 นาที
ช่างภาพ
แถวหน้าเนี่ยพี่มองว่าแถวหน้าเนี่ย50 คนแรกเนี่ยได้เนี่ย น้องหมีนำบุญนะคะ ใครได้น้องหมีนำบุญมาเผื่อพี่กรก็ได้นะคะ โอ้อาจารย์ศิวันให้เกียรติมางานที่ Mahidol ด้วยขอบคุณค่ะอาจารย์
วันนี้เวลา 5:22 นาทีแล้วนะครับ
ค่ะ อีก8 นาที8 นาที
ครับ
เดี๋ยวจะมีสัญลักษณ์จาก
ไม่เป็นไรดีกว่า
โอเคงานในวันนี้สักเล็กน้อยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เจอค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นักวิ่งที่น่ารักทุกท่านนะครับ ถึงแม้ตื่นเช้าอาจจะยากสำหรับบางคนนะครับแต่ดูจากปริมาณคนแล้วต้องบอกว่าสุดยอดเหมือนกันครับสุดยอด1 2 3 สุดยอด
สุด ยอด
ครับก็ขอให้การวิ่งซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
ปีนี้ประมาณ 4,000 กว่าคนนะคะที่ลงทะเบียนมานะคะ
ใช่
ซึ่งมากกว่าในงานวิ่งในเลเวลเดียวกัน
แล้วเห็นพี่คอยจองเนาะ
ถูกต้องแล้วก็ยอดในการบริจาคในครั้งนี้นะครับประมาณ2.7 ล้านเลยทีเดียวเยอะนะ
มาเยอะเนื่องจากงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่ง
เยอะมาก ก็แล้วค่อยๆเล่นมา
โดนกำลังเคลื่อนไหวอะไรนะเคลื่อนตัวผ่านเสาสายไฟอยู่
น่ารักมากเดี๋ยวจังหวะที่เราปล่อยตัวโดรนก็จะบินส่งเรา
สวัสดีค่ะป้าชู
รู้สึกวันนี้
บ๊ายบายโดรน
โดนอะไรนะกินเนื้อไปเยอะเกิน
ใช่วันนี้เวลา 5:29 นาทีแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลัง10
ว้า
5 4 3 2 1ขอให้วันนี้วิ่งอย่างมีความสุขนะครับ save ร่างกายตัวเองด้วยนะครับ
ตรงไหนคือ ชิบะ
อย่าลืมเหยียบจุด checkpoint ด้วยนะครับทั้ง3จุดนะครับทุกท่านครับเหยียบจุด checkpoint ด้วยนะครับ
เปิดเพลง โหสวยมาก Alligator ให้ เป็นอะไรคะวันนี้
มาวิ่งเล่น เป็นจระเข้
อาจารย์โอเค ครับผม
จ้าเอ๋ ขอบคุณนะคะ
เร็วไปค่ะ พักก่อน นี่บินมาจากภูเก็ต ไปค่ะ
Congratulation นะครับ Congrats เก่งมาก2129 Congratulation นะครับ เก่งมากครับ มาถ้าสวยๆ
สุดยอด
เขาไม่มาที่พี่
ตอนแรก
โอ้เป็นเพราะพี่หรือเปล่าผู้ชายไม่มาหาเลยอ่ะ
ถ่ายรูปด้วยกัน
เปลี่ยนพิธีกรเลยค่ะปีหน้า
ไปไกล
อ๋อปีหน้านี่ไม่เปลี่ยนนะแต่พี่ใส่กระโปรงสั้น
สุดยอด
ปีหน้าพี่จะเป็นพี่นะ
ชื่ออะไรแล้วนะ นันเจอกันหลายงานมาก สู้
ผู้ชายมาทางนี้
ไปพักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์
นะครับเก่งมากมากเลย
สุดยอด
ยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยมเอาผู้หญิง
เราได้ตุ๊กตาตัวที่6
Congratulation นะครับ1110
นี่แม่ตุ๊กตา เราจะไปรับลูกตุ๊กตากัน
ยินดีต้อนรับ10156ออเลสนะครับนี่เดี๋ยวเราเองมาแล้วหญิงแกร่งของเรา สีส้มอย่างนี้เห็นเลยยอดของโอ้โหนะครับผม เด่นมาก
ถ่ายกับบิดนิดนึงค่ะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ที่แบบสอการเลย
ไปก่อนสออากาศ
เก่งมากครับเก่งมาก
โอเค
Congratulation นักวิ่งทุกคนนะครับ อย่าลืมรับประทานอาหารนะครับที่ซุ้มของการผู้จัดด้วยสปอนเซอร์ด้วย
ร่างกายของ
เร็วมากแล้วไม่ทันเลยสวัสดีค่ะพี่ชูแล้วก็บายจอม
คนนี้ขาแรงจริง
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ๆ ไปวิ่งเล่นกันในคลับแบบโอ้แมาก
PB 11342
แม่ต้องวิ่งมาราธอน
นะครับแล้วก็
ใช่
2253เก่งมากเลยครับ
หนูกำลังซ้อมมาราธอนค่ะแม่
ถ้าซ้อมถึงนะไม่ต้องกลัวเลยแล้วถ้าเราจบมาราธอนแรก
ซ้อมนี่แหละยากสุดละ
พี่จวนที่
ผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวา
ชอบมาราธอนเพราะว่าจบมาราธอนแรกมันไม่บาดเจ็บไงพอวันรุ่งเช้าไม่มีทะเลาะกับบันไดทุกวันนี้แบบ
ก็สบาย
สิบมาราธอนแล้ว
วิ่ง นี่จบมาราธอนแล้วจะชอบแล้วก็ไม่ทะเลาะกับบันไดด้วยพี่ชูสุดยอด
ยอด แต่บอกว่านี่วิ่งถ่ายไปนะ
เออใช่
นิดหน่อย
วิ่งไปถ่ายไป
นิดหน่อยตอนเปิดกับตอนปิด
อ๋อแล้วเปิดตอนปิดยัง
เออใช่
นึกว่าถ่ายตอนวิ่งด้วยก็โหด
ระหว่างวิ่งมันไม่มีอะไร
ใช่ใช่เห็นแล้วแบบ
นี่เป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ก็ New PB ค่ะ
เนินฉ่ำไหมคะ
เนิน เนินแล้วก็เนิน
เนินแล้วก็เนินอีก
โอ้ย
สามสี่เนิน
กับน้องพลอย
มาค่ะ
คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาว
น้องพลอยไปแลกตุ๊กตาหรือยัง
ยังครับยังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเรียกได้ว่า
สาวใต้ขาแรงมากเลยอ่ะ
อ้าวแล้วไปแลกแล้ว
แล้วสาวใต้หน้าเด็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊
แม่
นี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายกับพี่เซียนกันแล้ว
พลอยหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปหรือว่าอะไรคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ่ายรูป
ช่วยโปรโมทช่วยโปรโมทละครหน่อย
เอาโปรโมทละคร
วันที่
ไม่เคยดูไม่ต้องดู
20กันยายนนี้เรื่องพิษรักทางช่องวันค่ะ
ช่องวันค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าได้เป็นภรรยาของเจมส์จิ
อ๋อไม่ได้ต่อสามีค่ะแม่
เออ บ๊ายบายเราก็แบบตะโกนแข่งกับพิธีกร
พูดเร็วจะตายเขาฟังไม่ทันว่าเรื่องอะไร
เอาถ่ายรูปเอากล้อง เย้วันนี้เราก็วิ่งเสร็จแล้ว นี่เราก็ไปรับ ลูกหมีนะคะพ่อหมีแม่หมีได้ลูกหมีทั้งคู่เลย โอ้ sorry แต่งยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเล่นกันนิดนึงนะคะ
สามารถรับประทานอาหารและเครื่องดื่มได้ทางซ้ายมือได้เลยนะครับ
แดดก็ยังไม่ออกแต่ว่า
ผู้หญิงเข้าเลนสีแดงครับผู้ชายเข้าเลนสีน้ำเงินนะครับ
ขอถ่ายรูปกับน้องพาทีเซลก่อนแล้วก็ หาอะไรกิน
ไม่ต้องยืนให้เขาเห็นชัดๆป่ะ อ๋อเหรอ
กังวลนิดนึงพอมายืนสีน้ำเงินเนี่ยเขาไปทางสีแดง
ไปถ่ายกับน้องพาทีกัน
เก่งมากเก่งมากครับ
โอ้ยนี่คนเก่งมากลูก
เด็กวิ่งแล้ว ไหนสวยเลยบอกเด็กวิ่งหมดแล้วนะ0205ทองเพชรนะครับ1367ครับ เป็นหมู่ชาติด้วย
ตัวเธอบอกฉันด้วยนะ
ได้ไปบางแสนมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสนุกค่ะสนุก
สนุกค่ะ
กลับมานี่คือมันมาก
เล่าหน่อยค่ะเจอเนินแล้วก็เจอสะพานไหมคะ
เจอเนินเจอสะพานสะพานนี่คือฉ่ำๆมากใช่
ว้าว
แล้วก็เนินตรงเขายอดอะไรนะเขาสามมุกไหม
ใช่ค่ะเขาสามมุก
อย่าลืมไปกินไก่
เฮ้ย ไก่อะไรคะ
ไก่ย่างเห็นว่า
ไก่ย่างโอเค แม่อวยพรแล้วนะบางแสนนะ
แต่ว่า ไม่ได้กินเลยแต่ว่ามัวแต่สับอย่างเดียว
เป็นไงคะแก็ต้องสับอย่างเดียวสับอย่างเดียว
แม่สับอย่างเดียว
โอเค คนนี้กำลังจะไปบางแสน 21
อุ้ยทำไมแม่แรงเงี้ย นี่เราอยู่กับคนขาแรงนะเนี่ย
นี่ บางแสน21สู้
สู้ค่ะ
คนสวย คนสวยค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ หนูถามดีกว่าว่า เดี๋ยวก่อนนะ
วันนี้เราเจอกับเพื่อนอารุณนะคะอารุณดำเนินรายการสิ เป็นไงบ้างคะโอ้โหเพื่อนตัวใหญ่มากดูอารุณตัวเล็กไปเลย
เพื่อนอรุณครับ เพื่อนเจ้าบ่าวได้ครับเอ้ย้
เอ ยใจเย็น
ยัง
เพื่อนสมัยมัธยม
ๆ
มัธยม
เป็นไงคะสาย Hyrox สาย Hyrox มาวิ่งวันนี้ เจอเนินด้วย
เจอเนินเกือบแตกครับ
ไม่ไหว <laughs>
ยาวเลยตึงมากตอนนี้
โอเค
กิโล20 โล
บ๊ายบาย
นี่เหมือนไปวิ่งมาเมื่อวานได้ไหม
ไปวิ่งที
หรือว่าคลิปเก่า
ที่ไหนอ๋อ เรากำลังเดินไป หาของกินกันค่ะ แล้วก็เอาของกินไปเก็บที่รถ Any page Any page run club เอ๊ะเป็นไงบ้างคะ
เจ็บ
เจ็บ สบายสบาย
เจ็บก่อนวิ่ง 4 วันเจ็บตรงนี้เจ็บปลายเท้า
เจ็บตรงไหนอ่ะ
แต่รอด
น้องพิงค์อ่ะ
หลับอยู่
โอเค บ๊ายบาย
นะ เอ้ยน่ารักจังไงตัวนี้
น่ารัก นี่ ออก YouTube นะ
เดี๋ยวไว้สักปีหน้า
ออก YouTube ไหม
ฮะ
ออก YouTube ไหม
ได้
ได้ โอเค บ๊ายบาย
ไม่มีใครรู้จัก
อันนี้เป็นชื่ออะไรคะ run club ชื่อ
อันนี้เพจ run club ชื่อ Any Pace Running Club
Running โอเค ก็คือเพจอะไรก็ได้
เปลี่ยนอะไรก็ได้มาวิ่งด้วยกันครับ
เพื่อนรออยู่ บ๊ายบาย เจอกับทีมนี้ได้ที่ไหนคะ แก้มลิง
แก้มลิง
แก้มลิง แล้วก็ที่ร้านคาเฟ่
ประมาณตี 5:30 ถอย
Point อย่าลืมร้านคาเฟ่ Point บ๊ายบาย
บายครับ
โอเค ไป สวยมาก ไว้ไว้ไว้
ทาโร่เป็นทาโร่แบบตะโกน
มีผัดเรากินได้ไหม น่าจะกินไม่ได้อะ
ไปครับ
แถวนี้เลยค่ะข้าวต้ม
มหาชนครับขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ จาก
ทาโร่ทาโร่
ว้าว อะไรนะอันระดับที่1 ถึง 3เนี่ย
ค่ะ ทาโร่ที่เรากินทุกวันนะคะ
อร่อยมากครับ
มีสูตรใหม่มีสูตรใหม่มีให้ชิมไหมคะ ทาโร่นี่เป็นของขบเคี้ยวนะเวลา
ตอนนี้เราก็ได้ โจ๊กนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดโรตีแล้วก็ กล้วยหอมจอมซน ตอนนี้เราจะกิน โจ๊กก่อน อาป่าเราลืมหยิบมา เดี๋ยวเข้าไปเอา ฮัลโหล จบเช้ากันแล้วเราไปกันต่อ อีก 11 โลกันค่ะ คนพลุกพล่านมาก ไป ต่อ โล9อีก2 กิโล เดี๋ยวเรา ขอแวะเซเว่นก่อน โอ้เซเว่นคนเยอะ เอาไงดี กินน้ำอะไรดี กินน้ำด่างไหม B 1 2 3 4เอา B แล้วกันเนาะ เอา B เป็นหลัก เหมาะกับสีเสื้อด้วย ออเดอร์เลย hot tea อะไร tea สู้ๆนะคะ ลูกค้าเยอะมาก ที่นี่พนักงานน่ารักมาก Milk tea Thai tea can order นะ because มีแต่มาเลเซีย ไปกันต่อค่ะ Oh my god สู้